ผมเขียนบทกวีชิ้นนี้จากภาวะอ่อนแอ ของร่างกาย แล้วก็จิตใจ บทกวีชิ้นนี้ชื่อว่าพักสักครู่ ใจเติมใจ ชวนทุกท่านพักสักครู่ แล้วก็ เราทำไปพร้อมๆกันนะครับ พักสักครู่ดีไหม พักได้ไหม พักสักครู่ดีไหมพักได้ไหม พักกาย พักใจ ค่อยไปต่อ เหนื่อยกับความรู้สึก มีทดท้อ อยู่นิ่งๆพักรอ สักครู่พัก ปิดตาสักข้างปิดชั่วครู่ ปิดตาสักข้างปิดชั่วครู่ พักสายตารับรู้ความเหนื่อยหนัก ปล่อยที่เห็น ที่เป็นไป ไม่แช่งชัก เพื่อยิ้มรับด้วยความรักสักครู่ใจ ปิดหูสักข้าง ปิดชั่วครู่ ปิดหูสักข้างปิดชั่วครู่ เบาเสียงที่ยินอยู่ ทั้งไกลใกล้ ไม่ได้ยินเสียงบ้างไม่เป็นไร เพื่อยิ้มรับเสียงใหม่ อีกสักครา ปิดปาก สักครู่ พักสื่อสาร ปิดปากสักครู่พักสื่อสาร ปล่อยปากชาวบ้านให้บ่นบ้า ปิดปากให้สนิทเหมือนนิทรา เพื่อยิ้มรับวันเวลา ได้อีกครั้ง พักสักครู่เพื่อสัมผัสความรู้สึก กายและใจลึกๆอยู่เบื้องหลัง สัมผัสกาย สัมผัสใจสัมผัสพลัง ความหวังย่อมเติมหวังให้ชื่นชู หยุดนิ่งสักครู่ ดูความไหว หยุดนิ่งสักครู่ดูความไหว ค่อยๆผ่อนลมหายใจในสักครู่ หายใจเข้าลึกๆแล้วพรั่งพรู หายใจออกเรียนรู้ปล่อยทิ้งไป ชีวิตง่ายๆใช้ชีวิต ชีวิตง่ายๆใช้ชีวิต ผิดได้ พลาดได้ ล้มเหลวได้ สมหวังผิดหวัง แค่ทำใจ พักสักครู่ใหญ่ใจก็ฟู พักสักครู่ดีไหม พักได้ไหม พักสักครู่ดีไหม พักได้ไหม พักกาย พักใจ เติมใจสู้ ชีวิตง่ายๆเพื่อเรียนรู้ เหนื่อยก็พักสักครู่แล้วค่อยไป ชีวิต ง่ายๆใจเรารู้ ใจเติมใจสักครู่แล้วค่อยไป ไปต่อด้วยแรงใจของเราครับ ขอบคุณครับ